ยามปลาไหลยามปลาไหล อันนี้คือบังลัน ทำจากแป๊บ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
หนักตึ๊บเลย
หนักตึ๊บเลย
ฮะ
หนักตึ๊บเลย หนักเหยื่อ หนักเหยื่อ <laughs> มีการฟังเสียง เอาขึ้นมาไปเปิดที่บ้านได้ไหม ก็เอาค้านไปงั้นหรือจะดักต่อ มันจะลองหรือ อุ้ย
ติดอะ
<laughs> ไปลุ้นกันตัวใหญ่ตัวน้อย <laughs>
จับมาเด้อ ติดเว้ย หนักตึ๊บเลย
ไป เอาของงูอีกหรือ แต่ว่าเบิดแล้ว เอาอิงไว้นี่ก่อน ฮะ
โดนล้างหมดแล้ว
อิงไว้นี่นะ เจอหลังมันแล้ว เจอหลังมันแล้ว
โอ้ยแกไปทันแล้วละโดดละโดดแล้ว
อะไร
ไปแล้ว
อะไรอะ
ว่ายน้ำไปแล้ว
อะไรอะ
นกน้อย
เอ้า ไม่เห็นมันแล้วนะไปแล้วนะน้ำติงๆไปพุ่นเลย
เร็วนี้เดี๋ยวยังมีตังมันจะเล่น
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมันเลยเนี่ย
โอ้ยพูน ตรงเหนียงตรงเหนียงแล้วไปเดินพูดแล้ว
เรามองเห็นแต่กล้องมันไม่เห็นอ่ะ
มืดอยู่ เฮ้ยเอาไปตั้งไว้ระวังมัน ติดแล้ว จะใส่ไว้ต่อบ่
ไม่รู้อะแต่
ห่วยมันยังทัน
โอ้ฟังเสียง มาติดเหรอ ฟังเสียงก็รู้แล้วเหรอมันบ่ติดอ่ะ โอ้รังนกรังนก โอ้ รังนกอะไรเนี่ยนกกระจอกเหรอ
ตัวน้อยแต่เก่งว่ะ ต้องแง่งแง่งไปเลย
ก็ว่าจะไปเทข้างบนยานปลาไหลหนี
บ่าวเฮลาเมนบ่
ตัวหรือเหยื่อ ปุ๊บ ว้าอยู่ไหน
นั่นเนาะ
หาเก็บไม่เห็นเลยตัว ใหญ่ไหมอ่ะ
รุ่นเดียวอยู่บ้านเลย
พี่มันออกมันจะออก ชึบชึบ มาไล่มาไล่ เดี๋ยวมันจะออก นี่ ปลาไหล มันออกเทได้นี่
มันอยู่เพิ่มค่ากันเลย
ไม่รู้ละมันออกปากรูก็ได้
อีกสักคืนก่อน
ใส่ยังไงเอาจุ่มลงไปเฉยๆเนี่ยเหรอ ไปสักกี่ดีไว้งั้นนะติ แล้วมันเข้า ตรงไหน
มันก็เข้าลิ้นมันน้อย